สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอกาพย์เห่เรือตอนเห่ชมอาหารจากมะรุม เชิญรับชมได้เลยค่ะ
มะรุมมีรสล้ำไม่แพง กลมกล่อมมาทำแกงจัดจ้าน ปลูกได้มากทนแล้งที่สุด ประโยชน์มหาศาลทั่วใกล้ ไกลถึง เออเอย มะรุมชะ อร่อยเลิศชะ ลองชิมเถิดไม่แพงนัก ห้าให้ ในแกงมีทั้งผัก หลายรสชาติแตกต่างเชย เฮ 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 แกงส้มชะ ผักอีหุ่มชะเชิญมารุม กินได้เลย ห้าให้ ต่อมา เชิญชมเชยยำมะรุม ใส่ฝักอ่อน เฮ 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 มีรสชะเปรี้ยวเผ็ดเค็มชะ อร่อยเต็มปากเต็มคำ ห้าให้ ผัดมะรุม เลิศล้ำ มีประโยชน์รสชาติดี เฮ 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 ถัดมาชะ ชามะรุมชะช่วยบำรุงร่างกายที ห้าให้ เสริมสร้างพลังดี ใครได้ชิ มต้องติดใจ เฮ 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 รสทิพย์ชะหยิบมาโปรยชะหรือจะเปรียบเทียบทันควัน ห้าให้ น้ำพริก มะรุมนั้นมหัศจรรย์จัดจ้าน เฮ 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 ทำง่ายชะได้ที่บ้านชะเป็นอาหารแสนสำราญ ห้าให้ จัดจานรับประทานกินหอมพา ให้สุขใจ เฮ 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 เฮ